ซูมกระชากย,ยายญาจับเต็มเฟรมในชุดบิกินี่ปล่อยจอดเซ็กซี่สุดๆย,ยายญ้าปล่อยทีเด็ดอีกแล้วค่ะมากับชุดบิกินี่เดินชิวๆริมชายหาดความเซ็กซี่ถลุความมืดแบบเต็มเลยคืนท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงสําหรับนางเอกสาวสุปตาหย่ายญาอุรสยาหวานใจของพระเอกสุดหล่อแลนะเดชกโควกิมิยะต้องบอกว่าระยะหลังได้เห็นโมเมนต์ภาพเซ็กซี่ของเธออยู่บ่อยครั้ง จนเป็นที่ฮือฮาไม่ว่าจะเป็นชุดวันพีซหรือบีกิกี่ก็มาอย่างต่อเนื่องล่าสุดยาย่ายขอพักผ่อนสุดชิวรดิมทะเลแน่นอนว่ามาทะเลทั้งทีชุดว่ายน้ำต้องมาชุดบีกิกี่ก็ต้องมีมาให้เห็นอยู่แล้วและยาย่า,ยา,ยายไม่ทําให้ผิดหวังแน่นอนค่ะจัดเต็มมากระชุดบิกิกี่แบบฟูลเฟรมแม้จะเป็นภาพโทนสีขาวดําภาพอาจจะไม่ชัดแต่บอกเลยว่าความเซ็กซี่นั้นชัดเจนมากหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆกันเลยทีเดียวขอขอบคุณภาพยาย่าอุรัสยาภาพอะไรข้อมูลข่าว สนุกและคุ้มค่าฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ